ครับสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้งานนอกนะงานที่เราประมูลรถได้นะครับ รถตู้นะครับ ถ้ามีแบบนี้ร้านป.รุ่งเรืองรับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ 2L 3L 5L รับซื้อหมดนะครับ ห้ามพลาดเลยอันนี้เราประมูลอยู่ที่โรงพยาบาล บุงคานะครับ บึงกาฬได้นะครับ ได้3คันนะรอบนี้ ได้มา3คัน ก็เดี๋ยวจะพาดูที่รายละเอียดนะครับ ลูกค้าชอบรายการไหนอยากได้สินค้าประเภทไหน เดี๋ยวเจอร้าน เดี๋ยวไปจอดอยู่ที่ร้านเดี๋ยวคุยครับไม่ยากเรื่องราคานะครับ ได้หมดนะไป หัวหน้าพรีเซนเตอร์เราแต่งตัวซะหล่อเลยวะนี่ไม่แม่ยังก็แม่เชิญ ดูแต่งตัวซะหล่อนะครับใส่เสื้อเดี๋ยวต่อไปจะทำเสื้อคอลเลกชันนี้แจกลูกค้านะไปแจกลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะเอาเปิดดูดิ คันนี้ดูเดี๋ยวเบิ้งไมตี้ก่อนสิดูไมตี้สิไมตี้คันนี้สวยนะครับ เจ้าหน้าที่รถติดทุกคันนะครับ แต่คันนี้หม้อแบตระเบิด สายน่าจะ spark นะครับหม้อแบตระเบิดได้ไหมเดี๋ยวผมพาดู นี่เห็นไหม หม้อแบตระเบิดเครื่องสวยนะ รถหลวงใช้งานน้อยดูเครื่องดิสวยสวยไมตี้ 2L ถ้ามีแบบนี้ผมรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตู 2L 3L 5L รับซื้อไม่อั้นนะครับ นี่ Toyota Mighty X นี่ที่เขาว่าหม้อแบตระเบิดบอสไม่บอ
งาน
นี่สาย spark สายมัน spark มันเลยระเบิดนะครับ นี่ยังไปตะไคร้ได้ในห้องอยู่นี่ เบิ้งกระบะสิกระบะงามบ่
งามอยู่
ใส่ กระบะงาม
งามตอนเดียว
กระบะสวยนะครับกระบะ5ขอ ข้างละ5ขอ10ขอนะครับเป็นไงกระบะไม่ตอนเดียว ไมตี้ตอนเดียว งามอยู่ได้ขายอยู่นี่ งามอยู่อะไรนี่ไหม นี่ กระบะ เล่มเอกสารชุดโอนครบทุกคันนะครับได้ทุกคันนะของ รถประมูลรอบนี้นะครับ30วัน เจ้าหน้าที่แจ้งมาแล้ว30วัน30วันได้นะครับ นี่ สวยอยู่นะ เป็นร่องสวยนะครับ ใครหากระบะไมตี้ตอนเดียวนี่ถือว่าห้ามพลาดนะประตูประเตอซับเดี๋ยวดูภายในด้วย กระบะสวย เดี๋ยวให้ดูทรงรถยืนก่อน นี่ สวยนะนี่ครับ Toyota Mighty X 2L รอบนี้ออกกันมาตี 4กว่านะครับเพื่อจะมาเก็บรถล็อตนี้ ปาดภายใน วงพวงมาลัยงามเว้ย อุ้ยคลาสสิกแต่ว่า วงพวงมาลัยสวยนะครับคอนโซลสวยเลย สภาพคอนโซลสวยเลยนะครับนี่นะสภาพคอนโซลสวยกิ๊บเลย คอนโซลสวยมาก แต่เบาะนี่ เบาะคือเป็นจังซี่ล่ะหัวหน้า หัวหน้าแฮก แฮกกี้มาดูสิ เบาะมันคือเป็นคอแลบวะ นี่เบาะคอแลบนะครับนี่ ถ้าเป็นที่นั่ง เท่ขนาดเลยวะ รถล็อกเบาะคอแลบ นี่นะครับ ติดทุกคัน เจ้าที่ว่าติดคือติดแล้วครับ นี่คันที่หนึ่ง คันต่อไปเออร์แวน เออร์แวน เดี๋ยวเปิดดูเครื่องดิ เออร์แวน นิสสันเออร์แวน เออร์แวน นิสสัน นิสสันเออร์แวนนะครับ คันนี้ นี่ ผมส่วนมากผมชอบซื้อรถหลวง ผมชอบเครื่องเกียร์เขานะครับ รถหลวงนี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันท้ายแน่นอนอยู่แล้วครับ ความแน่นอนไม่ต้องพูดถึง นี่ อันนี้เปลี่ยนล้อ ล้อไหนที่ไม่มีลมเราเปลี่ยนล้อเพื่อทำการเอากลับนะครับ ให้ลูกค้า อุ้ย ตัวนี้งามปะ ป๊าด เครื่องไหม เครื่องสวยนะครับ เครื่องสวยเลย มีคอมแอร์ด้วย อันนี้เครื่องรถตู้แท้ๆ น้ำมันเครื่องใส่กิ๊กวะ ใส่กิ๊กแล้วเนาะ นี่ เบาะภายในข้างหลังมีครบนะครับ นี่ เบาะข้างหลัง เกียร์ตู้ TD เกียร์ตู้ ฝาดำ คอนโซลไหนคอนโซล เอาลงดิ เบิ่งคอนโซลดิ มีหยังเฮาไปแต่ได้ขายบ่คอนโซล โอ้ย คอนโซลก็งามมาล่ะ วงพวงมาลัย เดี๋ยวนะ ขอเบิ่งพวงมาลัยนะ เออ วงพวงมาลัยงาม คอนโซลสวย วงพวงมาลัยสวยนะครับ รอบนี้ อยากได้อะไรแป๊บๆว่ามา หรืออยากขายก็โทรเข้ามานะครับ ได้เลย ไม่ยากสำหรับ FC นะครับ นี่ นิสสันเออร์แวน สำหรับสายตกแต่งคาเฟ่นะครับ ที่ต้องการรถตู้ไว้ทำคาเฟ่หรือทำรถบ้านนะครับ เอาไว้จอดแล้วก็ขอลากได้ อยากได้โครงก็ได้นะครับ ผมถอดเครื่องเกียร์ ถอดเบาะ ถอดอะไรออกได้ไม่ยาก ลูกค้าที่ไปเปิดทำเป็นช่องเปิด ทำเป็นร้านกาแฟ ร้านปิกนิกได้หมดนะครับ นี่ ทีเด็ด หัวหน้า ดูทีเด็ดเราสิ นี่นะครับ คันที่สาม โตโยต้าไฮเอซนะครับ ไฮเอซตาหลุบ ตาคม โตโยต้าไฮเอซ รอบนี้ประมูลได้พร้อมคุรุภัณฑ์เลยนะครับ รอบนี้ได้พร้อมคุรุภัณฑ์ด้วย ป๊าด เครื่องไหม เครื่องงามเลยวะ เครื่องสวยนะครับ เครื่องสวยเลย พวงมาลัย power ซะด้วยนะครับ ทีเด็ดนะครับ รู้ไหมเพราะอะไร 5L นะครับ เครื่อง 5L นะครับ 5L นะ ตัวนี้ได้ 5L เครื่องได้เป็นเครื่อง 5L เอาเบาะลงเลยครับ คอนโซลสวยทุกคันเลยนะรอบนี้ คอนโซลสวยทุกคันนะครับ คอนโซล นี่ คอนโซลสวย ซับประตูฝั่งซ้ายก็สวย ฝั่งขวาก็ได้ เบาะก็ได้นะครับ เดี๋ยวคัดล้างแต่งๆทำความสะอาดหน่อย ก็กิฟนะครับ สวยแล้ว นี่เลย ผ้าหลังคา ผ้าหลังคาโอเค รอบนี้ประมูลลูกค้าเยอะมากนะครับ กว่าจะได้มาก็กัดฟันสู้ราคา กัดฟันสู้ราคาเพราะว่าผมก็ต้องการเครื่องตระกูล 2L 3L 5L อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2TR Vigo ก็เอารับนะครับ รับหมดนะ รับหมด 1KD 2KD รับหมดนะครับโตโยต้านะครับ นี่ เข้ามาได้รอบนี้ได้ 3 คันโตโยต้า1นะครับ แล้วก็จะเป็นเออร์แวน1นิสสันเออร์แวน1แล้วก็โตโยต้าเมตี้เอ็กตอนเดียวนะครับ ได้มา ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาด ชอบรายการไหนเห็นแวบๆอยากได้รายการไหนหรือว่าอยากได้กันชนหน้า กระจังไฟตาได้หมดนะครับ เดี๋ยวพาดูไฟท้ายด้วย ยังไม่ดูไฟท้ายเลย ด้านท้ายเลย นี่นะครับ ด้านท้าย ด้านท้าย นี่ แล้วก็ไฟท้ายโลโก้โตโยต้า ต้องการรายการไหนสนใจรายการไหนแบบโทรสอบถามกันได้ เบอร์ติดต่อทางร้านเรานะครับ เบอร์ 0809197704 0849549907 นะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋ง รถ4ล้อ รถ6ล้อ 10ล้อ รถดัมรับซื้อหมดนะครับ ห้ามพลาด เบอร์ติดต่อทางร้านเรานะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เบอร์ 0809197704 0849549907 นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับ ห้ามพลาดห้ามพลาด ครับผม ได้ให้เอกสารออกปะให้เอกสารออกเลย ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ ขอบพระคุณ FC อย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ